นิทานธรรมะ เรื่อง คนเป่าสังข์หัวดื้อ มีเรื่องเล่าถึงอาชีพของพราหมณ์สองพ่อลูกคู่หนึ่ง ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับเมืองพาราณสี คืออาชีพคนเป่าสังข์ โดยสองพ่อลูกคู่นี้ได้เรียนวิชาเป่าสังข์จนชำนาญในทุกจังหวะ มีความแคล่วคล่อง และฉลาดหลักแหลมในท่วงทำนองดนตรี จนผู้คนในเมืองยกย่อง และมักจะให้ทรัพย์จำนวนมากในทุกครั้งที่ออกเที่ยวแสดงการเป่าสังข์ พวกเขาพากันเป่าสังข์เลี้ยงชีวิตเรื่อยมา จนถึงวันงานประจำปีที่ชาวเมืองพากันจัดขึ้น พ่อลูกคู่นี้ก็มาเป่าสังข์หาเงินตามปกติ เมื่อได้ทรัพย์จำนวนมากแล้วก็เดินทางกลับ ระหว่างทางกลับมีโจรพวกหนึ่งมาคอยดักปล้นคนเดินทาง แต่พวกเขารู้ทันก่อนว่ามีโจรป่าคอยซุ่มอยู่ ผู้เป็นพ่อจึงเป่าสังข์ด้วยทำนองถี่ๆ ลูกจึงห้ามว่าทำนองนี้ไม่เหมาะ ขอให้พ่อเปลี่ยนเป็นทำนองที่ใช้นำเสด็จพระราชา แต่พ่อก็ไม่เชื่อ ดื้อรั้นที่จะเป่าสังข์ด้วยทำนองที่ตนชอบอยู่อย่างเดิม เมื่อพวกโจรได้ยินเสียงเป่าสังข์ครั้งแรกก็ตกใจ คิดว่าเป็นขบวนเสด็จของพระราชาที่มาพร้อมทหารหมู่ใหญ่ จึงพากันหลบอยู่ในป่าไม่ออกมาปล้น แต่พอนิ่งฟังต่อสักหน่อย ก็รู้ว่าทำนองการเป่าสังข์นี้ไม่ใช่ขบวนเสด็จ จึงยกพวกออกมาปล้นคนเป่าสังข์สองพ่อลูก พวกมันล้อมจับแล้วทุบตีเพื่อแย่งชิงทรัพย์ เมื่อได้ทรัพย์สมใจแล้วก็ปล่อยสองพ่อลูกนั้นไป เมื่อทั้งสองรอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นมาแล้ว ลูกก็กล่าวว่า พ่อท่านจะเป่าสังข์ก็ขอให้เป่าไปเถิด แต่ไม่ควรเป่าให้มากเกินความพอดี เพราะการเป่ามากไปทั้งไม่เหมาะกับการ จะทำให้ทรัพย์ที่หามาได้ชิบหาย เพราะการเป่าสังข์นั้นมากเกินความพอดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ควรทำแต่พอดี และให้พอเหมาะพอควร ไม่อย่างนั้นแล้วชีวิตย่อมประสบความลำบากเหมือนคนเป่าสังข์หัวดื้อนี้